ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 25 กรกฎาคม 2566 ค่ะ ฮานอยวันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ 0 ฟันที่ 0 นะคะ ชุดตัวเจาะวันนี้ค่ะ 02 03 06 เม็ดเดียววันนี้อาจารย์ก็ให้ 06 นะคะ แล้วก็ชุด 3 ตัว 506 ค่ะ ชุด 3 ตัวเม็ดเดียววันนี้ 506 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP ใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันค่ะ เมื่อวานก็ไปเข้าที่รอบ VIP นะคะ เข้าเด้งๆเลยค่ะ รอบ VIP ก็เข้าทั้งตัวเจาะแล้วก็เม็ดเดียวนะคะ 18 แล้วก็ตัวเจาะ 1661 ค่ะ เข้ารอบ VIP รอบเดียวก็ถือว่าปังมากๆนะคะ ฮานอยอุตสาหกรรมวันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ 0 และ 2 นะคะ สำหรับชุดตัวเจาะวันนี้ค่ะ 01 05 07 21 25 แล้วก็ 27 นะคะ ชุด 3 ตัววันนี้ค่ะ มี 104 และ 124 แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคค่ะ เมื่อวานก็เข้าอยู่นะคะสำหรับฮานอยอุตสาหกรรม เมื่อวานก็เข้าตัวเจาะ 75 แล้วก็รูด7นะคะ ฉบับนี้เป็นผลงานของเมื่อวานค่ะ เมื่อวานเข้าตัวเจาะ 75 นะคะ แล้วก็รูด7เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันค่ะ อาจารย์ชอบ 0 และ 2 นะคะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ